สวัสดีค่ะแอดมินเจ้นอยนะคะวันนี้มีถวายน้ำอ้อยสดคันแท้ๆนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะจากโรงทานองกุสดแอดมินเจ้นอยและเจ้าภาพนะคะให้ได้บุญเท่ากันทุรบุญนะอิมินาปุญญากรมเมนะอุปชชยัคดุตละจาริยุปการะจามะตะปิกาจยะกะปิยะ จคโลกกปบราจะเทวิตยังมีตมนุสาจะมาชะตาเวลาปิจัสัพเจสัตวสัจชิตมีสุขังจติวิตีนัทนตุทิพปังอาเประวมังอิมินาปุญญกรรมเอนะอิมินาอุพิเสนาจะขตาหังสุริชวตันผะทา อาชีตนายิสันตานิฮินาธรรมายะวิทาณโตมะมะอาสันตุสัพพธาเยวยาทชาโตเพวเพวอุชุกิตังสติปัญญาสันเบโขวิยมหินาอาละพันตุโนกาสังกาตุนจติลิเยสุเมหู สังโคนะโสตโระ่มเงเว้ามะเรอร์เวนมสองอัละห้าบจ้ะ kelahan su wow.